ทุกวันนี้งานอย่างหนึ่งของผมก็คือ รับเชิญไป บรรยาย ผมไปในฐานะของวิทยากร บางครั้งไปสอน บางครั้งไปเล่า ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะและโอกาส ส่วนมากแล้วก็จะเป็น แพทย์เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยเขาชอบเชิญผมไป เพราะเขาคงเห็นว่าหนึ่งเราเราอาจจะทำงานแบบจิตอาสา สองเราอาจจะมีความคิดในเชิงบวก แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าบางทีเขาอยากได้ความคิดอะไรที่มันนอกกรอบจากที่คนในหน่วยงานราชการจะทำด้วย
จากมา ไม่เกินกว่าใจ
วิธีบรรยายของผมผมก็จะใช้ประสบการณ์ที่ผมเคยอยู่บนเวที มานะครับ เรารู้ว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยมีผลต่อการฟัง การฟังบรรยายไม่ได้แปลว่ามานั่ง อยู่แล้วก็กด จอให้ดูแล้วก็นั่งพูดไป ผมอาจจะต้องมีวางแผนว่าภาพ กับพูดสัมพันธ์กันยังไง แถมผมยังมีเพลงด้วย ผมก็จะต้องเลือกสรร ระหว่างการพูดภาพแล้วก็เพลง ให้มันสัมพันธ์กัน
แผ่นดินเคยหอมอ้อมแขนแม่อุ่น อยากกลับไปหนุน นอนฟังเสียงทะเล เมื่อยามอ่อนล้า เวลาที่ว้าเหว คิดถึงทะเล คิดถึงบ้าน